สวัสดีค่ะ วันนี้ A Little Pearl ชวนมาดูของขวัญให้กับ baby คนใหม่ ที่กำลังจะลืมตาดูโลก หรือของขวัญสำหรับจัดงาน Baby Shower มาฝากกันนะคะ จะน่ารักน่าใช้แค่ไหน ไปดูกันเลย ผ้าห่มประวัติแรกเกิด ของขวัญยอดฮิตสำหรับ baby สั่งทำใส่ชื่อประวัติแรกเกิดได้ด้วยค่ะ ผ้าด้านหน้าเป็นผ้าไหมสเปนพิมพ์ลายเต็มผืน ผ้าด้านหลังเป็นผ้ามิงกี้ดอทสีพื้น เนื้อผ้านุ่ม น่าสัมผัส ปุ่มนี้ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านการสัมผัสให้ baby ด้วยนะ เรามีสองขนาดให้เลือกนะคะ ขนาดเล็ก เจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยเซนติเมตร และขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ใช้ยันลูกโตได้เลย ทางร้านมีกล่องของขวัญพร้อมมอบให้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นผ้าคลุมให้นมค่ะ สำหรับให้คุณแม่สวมใส่ให้นม baby เนื้อผ้าเป็นผ้าไหมสเปนพิมพ์ลาย ใส่สบาย ไม่ร้อน มีถุงผ้าซาตินให้ด้วยนะ และมีกล่องของขวัญน่ารักให้ด้วยค่ะ หมอนรองให้นม หมอนหลุม หมอนรองให้นม เป็นตัวช่วยที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ การที่มีหมอนรองที่หน้าตักของคุณแม่ จะช่วยลดอาการเมื่อยตัวเวลาอุ้มเบบีเข้าเต้า สามารถเปลี่ยนปลอกหมอนได้ด้วยนะ หรือจะใช้คู่กับหมอนหลุมของเบบีก็ได้ค่ะ หมอนหลุมก็จะช่วยประคองศีรษะของเบบีไปด้วย ต่อไปเรามาดูป้ายผ้ากันค่ะ ป้ายผ้าอเนกประสงค์สำหรับติดผนัง มีไว้สำหรับจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน Baby Shower งานวันเกิด หรือจัดงานเนื่องในโอกาสอื่นๆ ก็สั่งทำตามแบบที่ชอบได้เลยนะคะ ป้ายผ้าก็ใส่กล่องของขวัญน่ารักให้เหมือนกันค่ะ ผ้าห่มนุ่มนิ่มปักชื่อ ผ้าห่มมิงกี้ปักชื่อเบบีได้ เหมาะมากกับคนที่หาของขวัญสั่งทำแบบด่วนค่ะ แบบแรกนี้จะเป็นผ้าสีพื้นปักชื่อนะคะ มีให้เลือกอีกหลายสีเลย ส่วนแบบที่สองเป็นผ้าห่มลายการ์ตูน น่ารักมาก ผ้าด้านหน้าเป็นแบบเรียบ ด้านหลังเป็นแบบปุ่ม รุ่นนี้มีให้เลือกสองสีนะคะ มีถุงผ้าซาตินใส่ผ้าห่มให้ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นลายกระต่ายปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เหมาะมากสำหรับเบบีที่กำลังจะเกิดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ใครที่กำลังหาของขวัญให้เบบีอยู่พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ยังมีกล่องของขวัญน่ารักพร้อมมอบให้ด้วยนะ เรามาต่อที่แฟ้มสูติบัตรกันเลยนะคะ แฟ้มสูติบัตรปกแข็งหุ้มด้วยผ้าพิมพ์ลายทั้งเล่ม ด้านหน้าสั่งทำใส่ชื่อได้ เรามาดูที่ด้านในกันนะคะ ด้านในใส่รูปสี่คูณหกนิ้วได้ ส่วนด้านซ้ายเอาไว้ใส่สูติบัตรของเบบีค่ะ มาถึงอย่างสุดท้ายกันแล้ว หมอนไดคัตค่ะ หมอนไดคัตรูปทรงการ์ตูนน่ารักแบบต่างๆ สามารถใช้เป็น prop ตกแต่งในงานได้ด้วยนะ แล้วก็ยังสั่งทำใส่ชื่อได้ด้วยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับของขวัญน่าใช้ในการจัดงาน Baby Shower ก่อนจบคลิปนี้จะเป็นการพรีวิวสินค้าให้ชมกันนะคะ เผื่อไว้เป็น idea สำหรับการสั่งทำของขวัญให้ baby พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
A little Pearl. Lovely gift for your loved ones.